125 ไอบังลมนะครับ อันนี้รถปี 53 นะครับ แต่แปลงคาบูแล้ว ภาษี 63 นะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ แล้วก็มีน็อตเลสบางจุด คาบูเอ็นโปนะครับ ไม่แน่ใจว่าลูกอะไร เครื่องดีนะครับ บิดติดมือนะ สนใจสอบถามได้นะครับ